สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 กุมภาเนาะ ดัชนี Fear and Greed Index อยู่ที่ 49 จากเมื่อวาน 44 ปรับตัวขึ้นมาเป็น neutral นะครับ ยังไม่ได้เป็น greed แต่อย่างใดนะ ยังเป็นขึ้นมา neutral อยู่ แล้วก็ตลาดเปิดวันจันทร์หน้า ดัชนีก็น่าจะปรับตัวเป็นโลภได้นะครับ ขาโลภได้เพราะว่า อะไร เพราะว่าการกดดันของ FTX ได้ค่อนข้างที่จะจางลงไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มแจกแล้ว แล้วก็ Sell Pressure ตลาด Price In ต่างๆ ได้ทำการ Price In เรียบร้อย นั่นเอง ส่วนใหญ่เหรียญส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญ Altcoin นะครับ เหรียญ Altcoin ต่างๆ ก็เป็นเหรียญพวกเหรียญ Story เหรียญ PYTH เหรียญ Bella MKRT นะครับ ส่วนเหรียญใหญ่ๆก็เด้งขึ้นมาหน่อย ก็มี Bitcoin นะครับ ตอนนี้ไป 98,000 แล้วสามารถเบรก 98,000 ไปได้แล้วนะครับ8ไปได้แล้วนะครับ แล้วยังไม่ถึง 2,800 เนาะ ประมาณ 2,730 นั่นเอง XRP ประมาณนี้ ภาพรวมส่วนใหญ่ตลาดตอนนี้ก็ค่อนข้างเขียวนะครับ เอาคอยต่างๆเขียวนะ Bitcoin ยังไม่ได้วิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เหรียญส่วนใหญ่เป็นเหรียญใหม่ๆนะ เหรียญใหม่ๆที่วิ่งนะครับ มาดูภาพรวมตลาดของ ETF กันบ้าง ETF เมื่อวานเบ็ดเสร็จลบไปอีก 670 BTC นะครับ Fidelity ขายไป 500 กว่านะ แล้วก็ ARK ก็ขายไป 590 เบ็ดเสร็จแล้วรวมกัน 670 เมื่อวานก็ 633 นะ มี BlackRock เก็บไปเลย 700 นะครับ เก็บคนเดียวเลย สุดยอด มาดูฝั่งของภาพรวมตลาดของ Liquidity นะครับ Liquidity วันนี้ฝั่งขา short นี่ตายเรียบเลยนะครับ 90 ล้านนะ ก็จะมีของฝั่ง long เนี่ย 40 ล้าน เบ็ดเสร็จรวมกันวันนี้ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณ 130 ล้านนั่นเอง อ่ะ ทีนี้มาดูทางฝั่งของภาพรวมตลาดของเทคนิคกันครับ สักครู่นะ โอเค ดูภาพรวมตลาดของฝั่งนี้กันนะครับ DXY เด้งขึ้นมานะครับ เด้งขึ้นมาแล้วก็ drop ตัวลงไปต่อละ มีแท่งกลับตัวสูงนะครับ แล้วก็ drop ตัวไปตัว drop ตัวลงอย่างนี้ แปลว่าทำอะไรทำให้บาทก็จะเกิดการที่มันแข็งค่าขึ้นด้วยนะครับ แข็งค่าไป ก็ยังไม่ได้เบรกไปนะครับ ก็ยังอยู่บนกรอบสีเหลืองอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้เป็นเบรกการเบรกลงในโครงสร้างที่มันสำคัญขนาดนั้นนะ ยังยืนได้นะครับ ทีนี้มาทางดูทางฝั่งของ Bitcoin Market Cap ครับ Bitcoin Market Cap ตอนนี้เบรกขึ้นมาแล้วเบรกกรอบขึ้นมาแล้ว รอติดตั้งตรงนี้จะติดตั้งหรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีการย่อนะฮะให้เราเติม position ได้นะครับ ก็รอดูกัน อาจจะ ปรับขึ้นไปหน่อย ระวังนะ What โอเค มันจะปรับขึ้นไปหน่อยนะครับ บริเวณมาตรงนี้นะครับ ก็ต้องรออยู่การย่อแล้วก็จากการเป็นให้มันเป็นการชูตขึ้นไปต่อเนาะ ชูตขึ้นไป ต่อนั่นเอง โอเค มาดูทางฝั่งของทองบ้าง ทอง ก็ยังไม่เสียทรงนะครับ ไม่เสียทรงอะไรเลย ขึ้น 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 เดี๋ยวอาจจะไปขึ้นกัน ไปทำ break high ใหม่อีกทีอย่างเงี้ยเนี่ย สุดยอดมาก ต้องรอดูทองนะครับ ว่าจะไปทำให้มัน break high ใหม่ขึ้นไปได้หรือไม่ นั่นเอง BTC break ไปที่ 98,000 ละ ต้องรอชุดย่อนะครับ รอชุดย่อแล้วก็เติม position ไปนะครับ ตอนนี้น่าจะถึงแตะแสนได้นะครับ ภายในวันจันทร์นี้อาจจะต้องรอก่อนนะ ว่า ชุดบริเวณนี้ จะผ่านได้หรือเปล่า ประมาณ ถ้ายืนประมาณ 98,700 ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ทำแท่งเมื่อวานปิดเป็นยังไงดูสิ หลังจากที่เราบอกไปนะครับว่าถ้ามันปิดเหนือ 96,000 ได้นี่เป็นสัญญาณค่อนข้างดีเลยนะครับ ให้เรา follow buy ได้ถ้ามันย่อ แต่ตอนนี้มันยังไม่ย่อเนาะ เราก็ ยังไม่ทำอะไรนะครับ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ ยังไม่สามารถทำอะไรได้นั่นเอง Ethereum เป็นยังไงบ้าง Ethereum ยังติดต้านอยู่นะครับ ยังติดต้านเส้นตรงนี้ เส้นกดตรงนี้อยู่นะ ยังเบรกไม่ได้ ถ้าเบรกได้ทำไง ถ้าสมมติเบรกได้เราก็จะเติม position ไปนะครับ สมมติเบรกได้ก็จะเติม position แล้วก็จะขึ้นไปนั่นเอง เส้นกดตรงนี้ก็ยังแข็งอยู่นะ แล้วก็จะมีตรงเส้นค่าเฉลี่ยของ pivot point อะไรประมาณตรงนี้บริเวณนี้อีกนะครับ แล้วก็อาจจะตั้งไปเลยก็ได้นะ ตั้ง alert ไป แล้วก็รอ buy ขึ้นไปนะครับ รอดูนะครับ ก็ต้องรอดู action นะว่าจะมี Bitcoin จะพาขึ้นไปไหม เพื่อเอาพาขึ้นไป Bitcoin อาจจะขึ้นน้อย แล้ว ETH ขึ้นไปเลย ก็จะเป็นสัญญาณว่า alt season กำลังมานั่นเอง ก็จะมี bearish divergence อยู่นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ อาจจะทำให้การเป็นการย่ออาจจะปรับตัวย่อลึกลงมาหน่อยก็ได้เนาะแล้วก็ขึ้นไปใหม่อีกชุดหนึ่งนั่นเองBNB เหมือนกัน BNB ในภาพ time frame ของ 4 ชั่วโมงนี่ก็ ค่อนข้างสวยนะครับ อยู่บริเวณของ Fibo นั่นพอดีเลย นี่เห็นไหมบริเวณ Fibo ย่อแตะลงมาบริเวณ Fibo 0.786 พอดี แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วก็ต้องรอดูนะครับ ว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือไม่นั่นเอง รอดู Solana มีข่าวผมขอยังไม่วิเคราะห์นะครับ ลิงก์หลุดออกมา ตามโครงสร้างตลาดแล้วควรเป็นการที่มันเป็น pull back ลงไปอีกทีนึงครับ มาดู list เอาคอยแถวหนึ่งกัน โอเค เด้งกรอบนี้ขึ้นมาแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ค่อนข้างที่สวยเลยอาจจะรอย่อนิดนึง ให้เราเข้า buy เพิ่มก็ได้นะ เข้า long เพิ่มไป เนาะ โอเคทำทรงสวยนะครับ รอเอาสักหน่อย โอ้โห MKR สุดยอดมาก MKR ส่วนใหญ่ภาพรวมตอนนี้ประมาณ 5 ตัวนี้ เอาคอย list แถวหนึ่งแล้วก็สามารถเตรียมตัว รอย่อแล้วก็ไป follow buy ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ดูภาพ MKR นะครับ ทะลุประหลอดมากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ